ไปครับพี่น้องครับยามตรง ไอ้มื้อนี้ป้านำเศร้าไรแล้วครับนำโจกันแล้วครับผม นำบกแห้งครับผมนำลงเร็วอยู่ครับผมมาเร็วก็ลงเร็วครับผม นี่ครับผมยามตรง นำเศร้าไรแล้วครับเบิ้ง อันที่ ทั้งพุ่นก็ นำมาทั้งนี้ก็นำลงครับผม ตามตรงกันครับพี่น้อง ยามสีคนนี้แล้วครับมื้อนี้ออกพรรษา ที่ทำนะว่าพอคิดครับผม ป่ามันเศร้าถือแล้วนะครับถ้านำมันโจกันนำมันบ่ไหลแห้ง
น้ำโมแห้งเลย ได้หรอ น้ำโมแห้งเลย วันเด็กวันวันทำคำผม
วันต้องคำ
สองตัว
หมู่บ่ได้ยามเมื่อวาน
ไอ้ไฟขาวบ่พอสิบตัว มีแต่ปลาเค็งหน่อย
โอเค
คนกระสอบอีหลาเลยไปผูกก็ไปไม่ยันึก
โอ้
ว่าเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นมาสอนในหมู่บ่ได้เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดปลาแดก
นำบ่แห้งครับยามสองคนก็ได้ครับผม โจแล้วครับเบิ่ง
โมแห้งได้ไง
กินได้แล้ว
เรื่องเห็นดิ
บ่ถือครับผมพี่น้องครับ
ว่าเถอะมีแต่ปลาเค็งหน่อยครับซิวนี่ในกดนี่เบิ่งนี่
คือผ้ายังตัวหนึ่งบ่ดิ ดุกตัวหนึ่งคือ
บ่ถือเลยครับเศร้าถือแล้วครับผม
นะจะถือถือปลาดุกละ ทำแรกนี่
ดุกตัวหนึ่ง
นำบ่ไหลแล้วครับผม
โอ้เห็นแล้ว
บ่หลายดอกบ่ลง นี่
รอผลมาอีก
รอรอบใหม่พุ่นละ
เห็นแล้ว ดูตัวเดียว
ถือปลาดุกตัวเดียวครับผมพี่น้องครับ
รอวันที่หนึ่งผลมา
รออีก
เขาว่ามื้อใดก็ฝนมาอีกนี่
ปีหน้าฟ้าใหม่บนครับผม
หาพุ่น
นี่ฮะ
เออ
โอ้ยกับบ่โดนตัวนี้
จังสิได้บนนั้นก็รออันนำมาอีกรอบหนึงจังสิได้ครับผม
มันสิมาบ่แม่นสิมันนำอีกรอบนึงบ่นี่
อายุวันที่ห้า
แต่ส่วนมากสิได้
อายุวันลง
ปีละเทื่อครับผมใส่ปลาโตงนี่ครับผม ไปรอชมน้องทึ่งนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับได้ปลาดุกตัวเดียวครับเช้านี้ครับผม คือสิปิดคลิปไอ้ย่ามตรงแล้วครับ
อืมมาถึงแล้วรอบพายุหน่วยใหม่มา
บ่ถือแล้วครับผม ได้อีอีปูถึกตัวหนึ่งครับผม
มามาจะเอาไปเฮ็ดน้ำยากระปุ่นเด้อมื้อนี้
ปลาขาวจากตัว
นี่ครับผม
มื้อนี้เช็คกระปุ่นไปสู่เด้อมื้อนี้
คุณนี่เลย
มาครับผม มาครับพี่น้องครับถามไปย่างตรงครับผม ตอบเป่ามุ่งเสาครับผม เบิ้งสีฮักแล้วครับไหม โอ้โห ข้างผาเซียนครับผมข้างขามตรง น้ำก็เริ่มบ่แห้งแน่แล้วครับผม บ่มีหยังจะ เอา ผมรอเก่ามุงเสาฮะครับผม เอาใส่ใส่
เอามาหนีเลย
อันนี้เลยบุญ บอลสามมาจับดิล่ะ ขึ้นเอาเดี๋ยวก็ไปอยู่ทางไหน
บ่ต้องก็ได้ดอก ป้าบ่หลายดอก
ลุงว่าบ่ค่อยถือครับผม
ไม่ค่ามันถูถือเว้ย
ไม่ยัง ไม่ใหญ่บ่
โอ้ยบ่พากันมุดเบิ่งจะเถื่อ
ลุงว่าไม่ค่าตรงครับผมป้าลุงบ่ได้ เดี๋ยวให้เป็นรุ่นทั้งเทิงเลยครับเด้อ ลังเทครับผม เอาขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับผม สอบสามโมงเช้าสอบที่สองครับผม
ผู้ว่าน้ำ
อ่ะเอาพวกนี้ป่ะ เอาตัวนี้นะได้นี่นะ
เออ
ไปอย่างมันล้มไหมวะ
มีปลาดุกครับผม
มันล่มเหรอพวกตัวนี้ดีกว่า
ดุกปลาขะแยงครับผมเดี๋ยวไปเทใส่กระมังครับพี่น้อง นี่ครับผม ไอ้กระสอบที่สองครับผม นี่กระสอบแรกเดี๋ยวปลาดุกตัวหนึ่งครับผม นี่กระสอบที่สอง เดี๋ยวปลาดุกหน่อยตัวหนึ่งครับผม ปลากากับปลาขาวจะสดๆอยู่ครับผม ปลาเข่งแม่ใหญ่เลยครับผม อ๋อนี่ปลานิ่นหน่อย หลอดบ่หลอดนี่เอาไปใส่ถังไว้นะ ปลาสลิดเป็นบ่ ตายปลาสลิดตาย ปลาเก่งครับผม ขาวหัวจาง ไอ้ครับพี่น้องครับ ฝุ่นละล่อหลอบใบครับผมจิไม่ยามอีกทีนึงครับผม รอรับชมครับผม มายามตวงครับพ่อแม่พี่น้องครับตอน ปลาลูกคอกับปลาเค็งหน่อยครับผม ขึ้นเป็นแพร่เลยครับผมมึง นี่ครับผม เออผีครับผม ขึ้นในพิมพ์ฟัง เบิ่งดีแล้วครับเต็มฟังเลยเลยครับนี่ อ๋อเป็นฝูงเลยครับผม เป็นพันครับผม ผมแม่นแต่มองนี้เลยครับผมริมฟังแม่นยาวหมดเลยครับปู ปู เออหลายครับผมปลาลูกคอกับปลาเค็งหน่อย
เลือดทางอันไปนี่เขาได้มากครับ
จะจับไปปล่อยดีครับ เบิ่งดีละ โอ้เป็นแพร่เลยครับผม เออหลายครับผมยังสุดทางคุณครับผม มาครับพี่น้องครับสอนปลาเข็งไปปล่อยครับผมมาไปเลี้ยงครับผม หลายครับครับพี่น้อง ปลาเข็งกำลังขึ้น สอนเที่ยวเดียวเลยครับนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องสอนครับผมพี่น้องครับ มาครับพี่น้อง
นี่นี่ข้างนี่นี่นี่ โอ้ยถือต้นไม้
โอ้ พี่น้องเป็นไงครับผม เก่งหน่อยเอาไปเรียกพอดีเลยครับ เจ้าตักเป็นบ่
หือ
เจ้าตักเป็นบ่
ตักไง
เจ้าตักได้บ่
บอกเลยสั่นเลยบ่กล้า
โอ้ยไฟเขียวอยู่หมดย้อนเอาไว้อยู่หมดเสียงไว้มัน เออผมไปหาเราไปหาพวกเจ้าย้อนไปอยู่หมดเสียงไว้ว่ะ ไปหาพวก
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นพากันมาตากเอาปลาเค็งหน่อยครับผม
ไปหวานไป
แต่คนแต่คนละคู่เลยครับผม นี่ครับผม
ลงเฟซให้อีนางไปเห็นแน่
<laughs> ฮะครับผมครับผม
เดี๋ยวจะไปเอาหยาแล้วลูก
นี่ เทียนเพิ่งกระตาครับผม
เดี๋ยวเจ๊นั่งเจ๊นั่งพ่อเจ๊พ่อเจ๊เลย ถ่ายพ่อแล้วนะ
เต็มคู่แล้วครับผม หลายครับผมปลาเค็งหน่อยครับผมเบิ่งพูด ขึ้นมา พากันไปเฮ็ดปลาแดกปลาหน่อยครับผม บ่อึดเลยครับผมพี่น้องขึ้นมาในฝั่งสิ พูด นี่ขึ้นมาสองฝั่งเลยครับผมมองใส่ตรงครับผม พูดครับผม ยิงยับยิงยับเต็มเลยครับมันไหลขึ้นมาในฝั่งนะครับนะ มันขึ้นไปนำไหล มาครับผมยามปลาตรง รอบเสาครับผมพี่น้องครับ ไอ้ที่จิตครับผมกับลูกสาวเพิ่นมาตักตักปลาเค็งหน่อยครับผม ไอ้อ้วนมาอีกแล้วไอ้อ้วน
โอ้เราเขาจะใส่ชวนนะมาไปเกี่ยวหญ้ามาสิพารถไปเอาหญ้าชวนมาหาป้าอีก
นี่ครับผมปลาเค็งหน่อยครับผม
โอ้
เป็นลายครับผม ไป
โอ้ยตายเลย
มาครับยามปลาครับผม นี่บักดุกยักษ์ครับผม
โอ้ยมีดุกยัก
เออ
อืม
ถุงอยู่พุงถุง
พี่พี่พี่ตัวพี่กับมี่
ถุงถุงไหน
ตัวพี่นี่ ปลาดุกยักษ์นี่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 
นี่ครับผม ตายบ่
ตายบ่
บ่ตาย
ตายแล้วตัวนี้
มันหลายตัวเลย
บ่
ตัวนี้ตายแล้ว
มันหลายตัวเลยเดี๋ยวเบิ่งกัน
เอเลย เอเบิ่งสอบแหลกครับ นี่ผม
เยอะ เยอะเยอะ
โอ
โอ้ยยักษ์อีหลี้ นี่นี่นี่
<laughs> ดุกยากครับผม
โอ้ยงู
เฮ้ยงู
เออมีงูจ้าอยู่บอกว่าดุกยากที่เห็น
นี่ละที่เห็นนี่ยังว่าตัวใหญ่
อ่าตัว
นี่ต้นนี้ก็ดุกดุกดุกเรียก
มีแต่ดุกยากมืดเลยบ่มีปลาดุกหน้า
เดี๋ยวจับจับตรงนี้จับสอบนะจับสอบนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเปิดให้มาอ้ำสิ
สอบนะ
เอาไปเลี้ยงต่อครับผม
ซ้ำซ้ำกับพี่ไก่ที่ซักเลยนะ
เดี๋ยว ยากกับปุ่นดีดิ เออ เออเออเออ
เออ
แต่เดี๋ยวนี้จะไปกินเนี่ยเอ้ยตัวนี้เดี๋ยวไปเป็นยังไงแห้งแล้วสิโอ้ยเรากินดอกไปพัด
เออเนาะ
ตัวนี้ใต้บ่ดิ
บ่ตายประตู
บ่ตายบ่ตายเอาไปพัดบ่หำเอา
เอาใช่
เออ
เอาเอาไปพัด
เอาไปพัด
จะไปยากกับปุ่นดิ
เออ
นี่นี่นี่ต้นนี้ลูกหน้า
อืมนี่ปลาดุกนะ
มาหำไปนะหำไปเอาไปก่อน
เอาหามาไปให้แม่หำ
เอามาเราจะกินบ่ล่ะเราจะว่าป้า
บอถ้าป้าต้นเหลืองๆสิแล้วเอาอยู่
จะว่าป้าเลี้ยง
ถ้าป้าเลี้ยงแล้วบ่เอา
ไปตักบ่ได้ดอกมันหลอดพอไงปลาซิว
นี่บางหำมันเอากระตาตักเอาพ่อใหญ่น่ะเอากระตามันตัก
มันมาอยู่
เราจะป้ายังไง
นะครับผมตอนเท่เลยวะ
ป้าป้า ป้า
ครับอีกสอบหนึ่งครับผม
ป้านี่เข่งแล้วเสียป้าเข่งแล้ววะ
โอ้ไปจนครับตัวนี้
ไปจนนะใส่เลยใส่เลย
ปลากระสง เย็นตายตายแล้วครับเย็น
เก็บเลยเก็บป้าเลย
เอากระตานมั้ย
เก็บป้าเลยเก็บ
นี่ปลาสลิดหลายครับผมมีแต่ปลาสลิดไม่ใหญ่ครับผม
ได้พอไปสลิด
บ่บ่ค่อยตายบางนั่นนี่
ได้ เหลือ พูดป้างามหรอกเว้ย
กระ ปลากระทงครับผม
กระโดดที่เอาให้แบบผูกคนที่เอาเอาไปให้เอามันทีละผูก
บักพุงมันจะไปไหน
ว่าจะไปให้เอื้อยมัน
เอาไปส่งไปกรุงเทพ
บอก
อืม
เอาครับผมผมเก็บปลาครับพี่น้องครับ
เก็บเลยเก็บเลย
หมอลักว่าเสียไปฝ่ายเลยแพ้ว
เราจะไปฝากของมาจ้ะ
บอกส่งไปมื้อนี้แม่นบ่
เออ
นี่ครับผม
ไปไหน
ส่งก็บอกผูก
งามๆแล้ว
มันจะไปกรุงเทพบ่
มันไปกรุงเทพบอกส่งก็บอกผูกไปมื้อนี้ตัวมันเหรอ
เอา แม่ก็บ่หูมันก็บ่บอกว่ะ
มันไปมื้อนี้
โอ้ยังดิ่นเลยครับพี่น้อง
โอ้เถียมันเอาหน่อไม้ไปให้
มันตายมัน
เอื่อยมันน้ำขนาดหน่อไม้ต้มไว้นะ
ก็สีใต้หมด
เอาอยู่
หลักเอาไปพัด
เย็น
ถุงไผ่นี่
ถุงไข่ไง
มาครับพี่น้องครับ
เอามาเนี่ย เดี๋ยวปฏิเก่งไงไปคุณยายแห่ง
ปลาเก่งครับปลาเก่ง
เอามาเอา
ปิ่งกันฮะ
เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา
เอาไปให้บักพุก
ฮะ
น้ำแน่เพิ่นมา
ไปพวกอี
ตกเมื่อก่อนเกิดสิย่ามมองมันมามันสิ
อีเต้อีอีเต้มายัง
บ่มันบ่ทันมามันบ่ทันปืนมันมันเจ็บกระดูกกระเดี่ยวมันมา
เออ
โอ้สดๆเลยครับยังอ้าปากอยู่
เอาจากโต๊ะ
เก็บเอาเก็บเอาไม่เอาเก็บเอาเร็ว
เลยครับนี่
เก็บมาดูได้เอาเก็บมาเลยนี่ก็นี่
เก็บเอา
เออก็นี่ก็
เดี๋ยวนี่ไป
ต้องเก็บเอาไปเพื่อพวกหมอหมอหันอยู่เพื่อนน้ำ
เออ
เก็บเอาเก็บเอา ที่พอถือได้นี่มาลากเก็บเอาเก็บเอาทุกคนไปเลย
เริ่ม มันเริ่มจะมาถือกันเลยนี่
เออ
มันมันมันออกหลายปอง
เออ
ออกหลายปองแห้ง
มาเอาเดี๋ยวเอาเว้ย
มาครับยามตรงครับพี่น้องครับ รอบสามโมงเช้าครับผมนี่ครับได้ปลาดุกใหญ่ครับผมมื้อเช้าก็ได้ปลาดุกใหญ่ไปแล้วครับผม นี่รอบสามโมงเช้ามื้อเช้ายามไปหกโมงนี่รอบสามโมงเช้านะครับผม ยามทุกๆสามชั่วโมงครับผม บนนั้นปลามันสีเน่าครับผม ปลาคออันตัวนี้จอยมันอันนี้นะครับเพิ่งออกลูกมันสีจอยปลาคอสีจอยสิ นี่ปลาขาวอีไทยครับผม ปลาเก่งครับผม อันนี้ปลาขาวหัวจ้างครับผม ปลาสลิด สลิดนี่กำลังเป็นแม่ไข่ครับผม นี่ครับผม บอกหอยลงครับผม น้ำน้ำมันสีโจแล้วครับผม น้ำบ่แห้งครับผม ไปเก็บปลาครับพี่น้อง น้ำบกแล้วครับผมน้ำเริ่มโจแล้วครับผมน้ำไหลบ่แห้งแล้วครับ ไหลคอยแล้วครับผมปลาเริ่มบ่ขึ้นครับผม สงสัยสีเดย่ามอีกแค่มือนี้ครับผม จะได้ปิดคลิปแล้วครับผมยามปลาตรงครับผม รอรับส้มอีกตอนแรกนะครับเด้อสิได้หลายบ่หลาย
เบ็ดก็จมน้ำแก้มือน้ำแกงมา
บ่ได้ครับผม ให้เอื้อยเอาไปย่างนะครับผม
ตอนนี้ไปงมอยู่
ได้ซ้ำนี่แหละครับผมปลาสลิดกับปลานี่
เราไปหางมเบ็ดไว้ไว้ใส่เบ็ดในกันหน้าดีกว่าหาใส่แถวหน้าห้องหน้าหยังดีกว่า
รอส้มติดตามนะครับเด้อมาคลิปหน้าเสียอีหยัง
แล้วน้าพี่ดอกก็เป็นตาใส่เบ็ดเหรอเห็นปลาบอลเนี่ยอยู่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามอีสานบ้านเฮาด้วยครับขอบคุณครับ